คุณผู้ชมครับคลิปนี้เดี๋ยวพามาดูคอมเมนต์นะครับของแฟนมวยนะฮะหลังจากที่จบมวยคู่ที่หลายคนรอคอยนะครับในศึกวันหกแปดเดนเวอร์ที่ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับต่อยไปเมื่อช่วงสายของวันเสาร์ที่เจ็ดกันยายนนะครับหลังจากที่ชกเสร็จนะครับซุปเปอร์เล็กก็สามารถฟันศอกเอาชนะโจนาธานแฮกเกอร์ตี้นะครับผมไปในยกที่หนึ่งใช้เวลาเพียงแค่สี่สิบเก้าวินาทีของยกแรกเท่านั้นครับสามารถคว้าเข็มขัดเส้นนี้กลับมาอยู่ที่ประเทศไทยได้อีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากที่เข็มขัดเส้นนี้เนี่ยเคยเป็นทางด้านของน้องโอฮามามวยไทยก็เสียไปให้ให้กับทางด้านของแฮกเกอร์ตี้วันนี้ก็ชิงกลับคืนมาได้เรียบร้อยแล้วนะครับหลังจบเกมนะครับเดี๋ยวเราไปดูปฏิกิริยาของแฟนมวยทั่วโลกนะครับต่างชาติเนี่ยเขามีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างครับกับมวยคู่นี้ฮะเดี๋ยวผมคัดมาประมาณสักสิบห้าคอมเมนต์แล้วกันนะครับผมเพราะว่าคอมเมนต์นี้เยอะนะฮะเดี๋ยวเอาเลือกแบบคอมเมนต์ top ๆนะครับที่คัดมาครับเดี๋ยวเราไปเริ่มที่คอมเมนต์แฟนมวยท่านแรกนะครับคอมเมนต์มาบอกว่า มวยไทยเป็นศิลปะการป้องกันตัวแล้วก็เป็นเทคนิคการฆ่าที่สามารถใช้ได้จริงโดยไม่ต้องใช้อาวุธมาช่วยนะครับผมก็เป็นคอมเมนต์จากชาวต่างชาตินะครับที่คอมเมนต์สื่อเข้ามาถึงความอันตรายของอาวุธมวยไทยโดยเฉพาะศอกนะครับผมวันนี้ก็ สำแดงฤทธิ์ให้เห็นแล้วนะฮะว่าอันตรายจริงๆนะครับโดยการฟันโจนาธานแฮกเกอร์ตี้ร่วงหงายปางงางไปยกแรกเท่านั้นครับคุณผู้ชมครับคอมเมนต์ถัดมานะครับคอมเมนต์ไว้บอกว่าขอแสดงความยินดีกับซุปเปอร์เล็กฉันรอคอยการต่อสู้นองเลือด rematch นะครับคอมเมนต์นี้ก็ทำนองประมาณว่าอยากจะเห็นมวยคู่นี้เนี่ยนะครับต่อยกันที่มันแบบดุเดือดมากกว่านี้เห็นอะไรมากกว่านี้เห็นการเตรียมตัวที่มากกว่านี้เพราะว่า หลายคนเนี่ยบอกว่ารอดูมาครึ่งปี แต่พอดูจริงไม่ถึงหนึ่งนาทีมันก็ค่อนข้างที่จะแบบแหมเสียดายอยู่เหมือนกันนะครับผมก็นั่นแหละครับก็หวังว่าในอนาคตนะครับก็จะได้ rematch นะฮะแต่ว่าผมไม่น่าจะ ได้ rematch กันเร็วๆนี้นะครับแต่ว่าในอนาคตก็ไม่แน่นะเพราะว่าแฮกเกอร์ตี้ยังอยู่ในเส้นทางอยู่เพราะว่าเขาก็เพิ่งจะสะดุดพ่ายแพ้ครั้งแรกในส่วนของตัวพิกัดรุ่นแบนตัมเวทที่เขาต่อยเนาะแต่ถึงแม้ว่าก่อนหน้านี้จะเคยแพ้สองครั้งให้กับรถถังก็แพ้ในพิกัดน้ำหนักรุ่นที่เล็กกว่าก็คือเป็นฟลายเวทแต่พอมาแบนตัมเวทนี่เป็นไฟต์แรกนะที่เขาแพ้ ก็ไม่แน่ครับอาจจะได้ rematch ก็ได้เพราะว่าเหมือนกับไฟต์แรกเนี่ยที่แฮกเกอร์ตี้นะครับเสียแชมป์ให้กับทางรถให้กับทางด้านรถถังนะครับเขาก็คาใจจนมามีไฟต์ rematch ในไฟต์ที่สองก็สุดท้ายก็โดนรถถังน็อกก็หายคาใจไปนะครับผมมาไฟต์นี้เหมือนกันนะครับไฟต์แรกก็ แฮกเกอร์ตี้เนี่ยนะครับก็แพ้กับ ทางด้านของซูเปอร์เล็กก็ไม่แน่ว่าในอนาคตนะครับบอสอาจจะจัด rematch ไฟต์ที่สองต่อเนื่องเลยก็เป็นได้ครับอะไรก็ก็เกิดขึ้นได้นะเดี๋ยวรอดูแล้วกันกับทาง ONE ครับผมมาคอมเมนต์ถัดมานะครับท่านี้เรียกว่าทัดมาลาซึ่งเป็นท่ามวยไทยดั้งเดิม เช่นเดียวกับการ ใช้ในเรื่องขององค์บากนะครับนี่โอ้นี่ต่างชาตินี่ติดตามหนังไทยองค์บากพร้อมหมดดีนี่โอ้หัวธรรมดาครับแหมนะฮะถัดมานะครับคอมเมนต์ไว้บอกว่านักสู้มวยไทยสมัยใหม่ที่สมบูรณ์แบบนะครับมาในเชิงที่ชื่นชมนะฮะศิลปะการต่อสู้แบบไทยๆที่เขาเรียกว่า perfect ว่าอย่างนั้นนะครับผมสำหรับนักชกสำหรับคอมเมนต์จากแฟนมวยต่างชาติรายนี้นะครับคอมเมนต์ถัดมาคอมเมนต์ไว้บอกว่าฉันรู้ว่าซุปเล็กจะชนะได้ง่ายๆแต่ไม่คิดว่าจะง่ายขนาดนั้นว้าวนะครับผมแม้กระทั่งผมเองก็ไม่คิดเหมือนกันนะครับว่าเกมเนี่ยมันจะมันจะจบแบบสั้นแบบนี้นะครับคือผมแบบวิเคราะห์แล้วก็คาดการไว้นะคุณผู้ชมครับว่าเกมคู่นี้เนี่ยมันอาจจะแบบยืดเยื้อนะครับเป็นเกมยาวนะฮะถ้าเกิดว่าซุปเปอร์เล็กจะชนะได้ก็จะชนะได้ก็ต้องชนะเป็นแบบในรูปแบบของเกมยาวนะฮะแต่ว่าเหลือเชื่อครับว่า เกมสั้นก็ก็ปิดเกมได้นะครับก็แสดงให้เห็นถึง พิษสงของอาวุธมวยไทยก็คือศอกนี่มีพิษสงร้ายแรงจริงๆนะครับคุณผู้ชมไปครับคอมเมนต์ถัดมาครับ คอมเมนต์มาบอกว่าโจนาธานเป็นแชมป์ได้ยังไงฮ่าฮ่าฮ่าเขาได้มาจากน้องโอไงเลยได้เป็นแชมป์นะครับอย่าว่าไปเขาอาจจะ ผิดพลาดกันได้ครับหมัดมวยฮะเรื่องของกีฬาก็มีแพ้มีชนะเป็นธรรมดานะครับก็ให้กำลังใจกันต่อไปก็แล้วกันนะครับ คอมเมนต์ถัดมาบอกว่ายินดีด้วยซุปเปอร์เล็กจากมาเลเซียนะครับมาเลเซีย เอ็กซ์ ไทยเป็นพี่น้องกันนะครับก็เหมือนกับแสดงความเป็นมิตรนะครับก็ ขอบคุณด้วยนะครับมีรักแฟนมวยนะฮะจากทางมาเลเซียนะครับก็ เขาเรียกว่าเขาเรียกว่ามีมิตรภาพที่ดีซึ่งกันและกันในวงการกีฬามวยนะครับ ต่อมานะครับคอมเมนต์นี้ค่อนข้างยาวเลยนะฮะมวยเดี๋ยวผมแจ้งก่อนนะครับว่าคอมเมนต์ที่นำมาอ่านเนี่ยนะครับนำมาจากในส่วนของตัว Official ของทางวันนะครับที่ มีแฟนๆนะครับแฟนมวยทั่วโลกเนี่ยไปร่วมคอมเมนต์แล้วก็เป็นคอมเมนต์ต่างชาติซึ่งทางทีมเรานะครับก็นำมาแปลอีกทีนึงนะครับอาจจะผิดบ้างถูกบ้างปะปนกันไปก็เอาให้แบบทำนองแบบเขาเรียกว่า ใกล้เคียงประมาณหนึ่งแล้วกันนะครับผมก็อาจจะแบบไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ก็ประมาณนั้นนะครับ ก็คอมเมนต์ต่อมาคอมเมนต์นี้คอมเมนต์ไว้บอกว่ามวยไทยถือกำเนิดจากศิลปะแห่งสงครามยกระดับการต่อสู้ไปอีกระดับด้วยรูปแบบการต่อสู้ที่ดุดัน ซึ่งทุกการโจมตีโดยเฉพาะการใช้ศอกอันแหลมคมจะสามารถยุติการต่อสู้ได้เร็วพอๆกับหมัดน็อกเอาท์ในการชกมวยนะครับ อันนี้ก็ บรรยายไป ถึงในเรื่องของสงคงสงครามเลยนะครับเขาก็เปรียบเทียบให้เห็นถึงเรื่องของอันตรายของอาวุธมวยไทยว่าอย่างนั้นนะครับสำหรับคอมเมนต์นี้นะครับ ต่อมาคอมเมนต์ไว้บอกว่าศอกของเขาไม่ใช่โชคลาภแต่ได้มาจากการฝึกฝนอย่างหนัก เอ่อข้อศอก เหลือเชื่ออย่างหนักของศอกเนี่ยเขาบอกเหลือเชื่อเลยนะครับเวลาในการใช้ในการในการฟันศอกนี้ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์แบบนะครับผมก็แน่นอนครับซุปเล็กเป็นนักชกที่ เอ่อ ไอ คิว มวยดีนะครับการแก้เกมบนเวทีดีนะครับแล้วก็เป็นนักชกที่เรียกว่า เอ่อพลิกแพลงเกมหรือว่าเปลี่ยนแปลงเกมบนเวทีได้ค่อนข้างที่จะ perfect มากๆนะครับเห็นจากหลายๆไฟที่เขาต่อยมานะจากเกมที่อาจจะ บุกในสไตล์แบบนี้บุกในรูปแบบแบบนี้อาจจะ ไม่เป็นผลเขาก็เปลี่ยนเปลี่ยนสไตล์เปลี่ยนรูปแบบเปลี่ยนเกมเปลี่ยนการ plan ต่างๆได้แบบทันท่วงทีแล้วสามารถพลิกแพลงเกมมาได้นะครับก็ชื่นชมจริงๆนะฮะสำหรับซุปเปอร์เล็กนะครับ ซุปเปอร์เล็กอันดับหนึ่งของมวยไทยเขาคือที่สุดของประวัติศาสตร์มวยไทยที่เก่งที่อ่าที่ว่าที่ยิ่งใหญ่ที่สุดนะครับปฏิเสธไม่ได้เลยครับว่าณปัจจุบันนี้นะครับก็คงหนีไม่พ้นซุปเปอร์เล็กนะครับแต่ถ้าเกิดว่าย้อนไปในอดีตก็มีครูมวยมียอดมวยหลายๆคนนะครับที่ เอ่อเขาเรียกว่าสร้างชื่อเสียงนะครับแล้วก็ฝีไม้ลายมือก็เก่งฉกาจฉกรรจ์เหมือนกันนะครับหลายๆคนก็มีทั้ง เอ่อพี่สามารถพี่สมรักแล้วก็ พี่แสนชัยอีกหลายๆคนนะครับเป็นยอดมวยในอดีตที่เขาเรียกว่าฝีมือก็ดีเหมือนกันแต่ในยุคในปัจจุบันนี้เนี่ยก็ต้องปฏิเสธไม่ได้ว่าซุปเล็กคืออันดับหนึ่งอันดับต้นๆนะครับของไทยแล้วก็ของโลกณปัจจุบัน ตอนนี้นะฮะสำหรับซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้าเลยครับ อ่ะมาคอมเมนต์ต่อมาครับ แฮกเกอร์ตี้ไม่สามารถลุกขึ้นได้เพราะความเจ็บปวดพุ่งตรงไปที่สมองของเขาหากเขาตัดสินใจยืนขาและแขนของเขาก็จะสั่นโรคไข้สมองอักเสบของเขาอาจจะทำให้เกิดความพิการได้นะครับอันนี้ก็วิเคราะห์ไปถึงลึกๆเลยนะครับสำหรับแฟนหมัดแฟนมวยท่านนี้นะครับ ลุยต่อเลยครับคอมเมนต์ถัดไปเลยครับผม เอ่อคอมเมนต์ต่อมานะฮะคอมเมนต์ไว้บอกว่าดีใจที่เข็มขัดกลับมาที่เมืองไทยดีใจแทนคนไทย ด้วยความรักและเคารพจากฟิลิปปินส์นะครับก็เป็นประเทศเพื่อนบ้านครับมาร่วมแสดงความยินดีก็ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยนะครับผมในส่วนของเอ่อการร่วมแสดงความยินดีนะครับแล้วก็การแสดงความเป็นมิตรนะครับจากประเทศเพื่อนบ้านจากฟิลิปปินส์นะครับ คอมเมนต์ต่อมานะครับคอมเมนต์ไว้บอกว่า มวยไทยเป็นของประเทศไทยและเป็นของประชาชนสมควรแล้วที่ซุปเปอร์เล็กสร้างแรงบันดาลใจและต่อสู้เพื่อคุณและคนของคุณต่อไปนะครับผมอันนี้ต้องบอกว่าเป็น แรงบันดาลใจชิ้นดีเลยนะครับให้กับทั้ง นักมวยทั่วประเทศนะครับผมที่ กำลังฝึกฝนตัวเองนะครับแล้วก็กำลังไต่เต้าสร้าง เลเวลให้กับตัวเองนะครับรวมถึง ปัจจัยหลักสำคัญเลยนะครับก็คือเป็นแรงบันดาลใจให้กับนักชก รุ่นน้องในค่ายครับซึ่งต้องบอกว่าซุปเปอร์เล็กตอนนี้เขามีการเปิดยิมนะครับอยู่ที่ย่านนนทบุรีนะครับผมก็เป็นยิมที่ ร่วมหุ้นนะครับร่วมสร้างมากับเขาเรียกว่า กลุ่ม เพื่อนหรือว่ากลุ่มผู้สนับสนุนนะครับเปิดยิมขึ้นมาแล้วก็มีนักมวยร่วมประมาณสิบคนนะที่ซุปเปอร์เล็กดูแลอยู่ก็จะนำในส่วนของแรงบันดาลใจตัวนี้นะครับรวมถึงเงินนะครับโบนัสก้อนนี้ที่ได้มามาพัฒนาแล้วก็ปรับปรุงค่ายแล้วก็ดูแลน้องๆร่วมค่ายหรือว่าเป็นแหมเป็นนักชกรุ่นพี่ที่ประเสริฐเลิศหรูจริงๆนะสำหรับซุปเปอร์เล็กนะครับอ่ะอีกสักสองข้อความด้วยกัน ข้อความนี้บอกว่า สัมภาษณ์ก่อนชกเนี่ยซุปเปอร์เล็กนะครับบอกว่าเขาอาจจะไม่เตะด้วยซ้ำในไฟต์นี้ และเขาก็พิสูจน์แล้วจริงๆนะครับก็คือศอกมาครับผม สุดยอดครับอ่ะคอมเมนต์สุดท้ายแล้วกันนะครับ คลิปอาจจะยาวจนเกินไปนะฮะเอาเป็นคอมเมนต์นี้คอมเมนต์สุดท้ายแล้วกันนะครับคอมเมนต์ไว้บอกว่าขอ rematch หน่อยอยากเห็นทั้งคู่แสดงความสามารถมวยไทยมากกว่านี้อีกหน่อย แค่ฉันหลับตาและเปิดทุกอย่างหายไปครับมันจบเร็วจริงๆครับสี่สิบเก้าวินาทีเท่านั้นครับคุณผู้ชมครับก็เป็นบทสรุปนะครับที่ เขาเรียกว่าแฟนแฟนแฟนชาวไทยอาจจะ happy บางส่วนบางส่วนก็อาจจะ happy บวกกับความเสียดายนะครับที่แบบอยากจะเห็นอะไรที่มันนานกว่านี้มันจบเร็วจนเกินไปนะครับผมก็ประมาณนั้นนะครับก็ เป็นความรู้สึกที่หลากหลายแตกต่างนะครับผสมผสานกันไปนะครับนี่ก็เป็นข้อความนะครับผมคอมเมนต์จากแฟนๆทั่วโลกนะครับก็คัดมานะฮะมาให้ได้รู้ว่าความรู้สึกของแฟนมวยหน่วยทั่วโลกเขามีปฏิกิริยาแบบไหนเขาแสดงความยินดีเขาพูดถึงไฟต์นี้แบบไหนอย่างไรนะครับก็เป็นคอมเมนต์ที่นำมาฝากแฟนๆกันนะครับเอาละฮะก็เป็น คลิปที่นำมาฝากแฟนๆทางช่องดูมวยนะครับชอบคลิปชอบคอนเทนต์แบบนี้ครับฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube ดูมวยไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมบีมรีพอร์ตลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าฮะสวัสดีครับ